อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนมณีไพรสนเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมตรวจคัดกรอง ผู้ที่มารับบริการแจกอาหารในโครงการกล่องข้าวน้อยสู้โควิดค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนมณีไพรสน เข้าร่วมตรวจคัดกรอง ผู้ที่มารับการแจกอาหารในโครงการกล่องข้าวน้อยสู้โควิด พร้อมกับกลุ่มคนแม่สอดไม่ทิ้งกัน กู้ชีพกู้ภัยจากหลายสำนักโดยในช่วงเช้ามีการแจกอาหารน้ำดื่มขนมให้กับชาวไทยและชาวพม่า แต่เนื่องด้วยการจัดระเบียบจากคนหมู่มากยิ่งโดยเฉพาะชาวพม่าที่วนมารับอาหารหลายครั้งและไม่ยอมเว้นระยะห่าง ทางกลุ่มคนแม่สอดไม่ทิ้งกัน จึงได้ลงมติว่าในช่วงบ่ายของวันนี้ ทางทีมงานจะแจกให้กับประชาชนคนไทยเท่านั้น เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทางเทศบาลนครแม่สอดได้มีประกาศในเรื่อง การบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภค อาหาร และเงิน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้น เทศบาลนครแม่สอดจึงแจ้งให้ผู้มีจิตศรัทธา ที่จะมีการตั้งจุดบริการสิ่งของอุปโภคบริโภคและอาหาร เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบดังกล่าว ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ให้แจ้งเทศบาลนครแม่สอดทราบ ได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 ต่อ หนึ่งเก้าเก้า ก่อนตั้งจุดบริการไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน เพื่อเทศบาลนครแม่สอดจะได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมป้องกันตามมาตรการระยะห่างทางสังคม และการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดต่อไป